ส่วนข่าวนี้นะคะต้องขออนุโมทนาบุญกับหนุ่มโตโน่ภาคินด้วยนะคะที่เตรียมจะลาบวชในวันที่ 9 มกราคมนี้ค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับทุกคนเนี่ยที่ร่วมทำบุญในโครงการ1คนไหว้หลายคนให้ค่ะ ตามคำสัญญาที่เคยพูดไว้ค่ะหลังหนุ่มโตโน่ภาคินเคยบอกว่าจะบวชหลังแฟนๆบริจาคเงินทะลุเป้านะคะโดยโตโน่ก็บอกว่าเตรียมบวชในวันที่ 9 มกราคมนี้ซึ่งจะบวชเป็นเวลา 1 สัปดาห์อยู่ไทย 3 วันค่ะและต่อจากนั้นก็จะไปจำวัดที่สปป.ลาวนอกจากนี้ยังพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นด้วยนะคะกับคลิปที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้เลยซึ่งก็เป็นคลิปที่เจ้าตัวเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็กระโดดลงไปในน้ำโดยยืนยันว่าไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วได้มีการถามเจ้าของร้านแล้วก็ดูพื้นที่แล้วก่อนจะทำการโชว์ด้วยค่ะยังไงไปฟังเสียงโตโน่กันหน่อยค่ะ
อยากตอบแทนทุกบาททุกสตางค์ที่คนไทยคนลาวช่วยกันมา รวมถึงผมก็นึกถึง องค์พาด้วย ทางฝั่งลาวเนี่ยมีบ้านของเด็กกำพร้า ส่วนฝั่งนครพนมมีบ้านของคนสูงอายุ ถ้าเราตักบาตรได้เยอะก็คงจะเอาไปมอบให้กับทั้งสองฝั่ง แต่เราไม่คิดว่าเราจะต้องมาตอบโดดน้ำทำไมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องตอบว่าผมทำอะไรอะไรจริง ๆ ถามดูไว้ตั้งแต่ตอน sound check แล้วฮะไปวัดไปดูแล้วว่ามันลึกขนาดไหน